ถ้าพูดถึงการท่องเที่ยวในฤดูร้อนเนี่ยทุกคนก็คงจะนึกถึงทะเลใช่ไหมแล้วถ้าผมพูดถึงการท่องเที่ยวในฤดูหนาวเนี่ยทุกคนก็คงจะต้องบอกว่าเป็นภูเขาใช่ไหมครับแต่วันนี้เนี่ยครับผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปเปิดมุมมองใหม่ๆกับการท่องเที่ยวภูเขาในฤดูร้อน
ครับ
เที่ยวไปกินไป by Maxis Shop วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ภูทับเบิกช่วงเวลาที่เรามาเนี่ยก็จะเป็นช่วงเดือนเมษายนเรียกได้ว่าอากาศโดยรวมของประเทศไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
นะครับ
สี่สิบ องศานะครับบอกเลยว่าร้อนมากนะครับแล้วที่ภูทับเบิกเนี่ยเขาขึ้นชื่อในเรื่องของอากาศที่เย็นตลอดทั้งปีเดี๋ยวเราจะพามาดูนะครับว่ามันจะเย็นจริงไหมหลังจากที่เราได้เดินทางขึ้นมาบนภูทับเบิกนะครับบอกเลยว่าเราเนี่ยมาในช่วงที่เป็นที่เขาเรียกว่าช่วง
นะครับ ว่า
low season นั่นเองเป็นภาพที่เราไม่ค่อยจะได้เห็นกันสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะมากันในช่วงฤดูหนาวและจะมีผู้คนมาท่องเที่ยวที่นี่มากมายนะพอเรามาในช่วงที่ไม่มีคนเนี่ยบรรยากาศก็จะดูแบบสงบนะครับไม่ค่อยมีผู้คนพลุกพล่านมันทำให้เรารู้สึกสบายใจไปอีกแบบนึงนะครับเมื่อเราขึ้นมาเนี่ยบรรยากาศก็บอกเลยว่าเย็นนะครับเย็นกว่าข้างล่างจริงๆในเรื่องของวิวต่างๆเนี่ยตรงนี้ก็สามารถดูวิวได้เหมือนกับช่วง
เป็น มัน
high season เลยนะครับมันก็จะเงาๆนิดนึงครับแต่ว่าใครที่แบบว่าอยากมาเที่ยวอาสไตล์ส่วนตัวเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์เลยเนาะหลังจากที่เราได้ชมวิวเสร็จนะครับเราก็ได้เดินทางไปที่พักกันนะครับที่พักเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าช่วง low season เนี่ยราคาเขาก็จะถูกลงมากนะครับการเดินทางนะครับการขับรถเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีรถด้วยนะครับแบบว่าโล่งๆกันไปเลยนะครับใครที่อยากมาเที่ยวแบบส่วนตัวเนาะเจอบรรยากาศเย็นๆสบายในฤดูร้อนนะครับแนะนำเลยนะครับวันนี้เราก็ได้เลือกมาพักกันที่ผาแชมป์วิวนะครับที่นี่ก็จะเป็นห้องแบบห้องใหญ่สามารถ
อยาก เนาะครับ
ชมวิวชมวิวได้ตามสบายเลย
มาเป็นแก๊งได้เลย หรือว่าใครจะมาเป็นคู่สองคู่ก็ได้นะครับเนาะ
ตรงนี้ก็จะเป็น อ่ะ นอนดูหมอกนะคะ
ตรงนี้เนี่ยถ้าหารเฉลี่ยกันแล้วนะครับเนาะราคาเนี่ยตกอยู่คนละ ไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับเนาะบอกเลยว่า
ถูกมากนะครับ
สำหรับที่พักเนี่ยในสถานที่ท่องเที่ยวสุดฮิตแบบนี้เนี่ยบางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะว่าเรามาหน้าร้อนเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะได้เจอทะเลหมอกเช่นกันนะครับเมื่อ
เมื่อ
สองสาม วันก่อนนะครับเนาะทางรีสอร์ทบอกว่าเออก็มีทะเลทะเลหมอกเกิดขึ้นมาสำหรับที่นี่นะครับเขาก็จะมีอาหารให้เราได้สั่งมารับประทานกันด้วยนะครับก็เหมาะกับการพักผ่อนนั่งคุยปาร์ตี้สังสรรค์ตรงนี้เราก็สามารถปาร์ตี้สังสรรค์ได้ตามสบายเลยนะครับ
นะครับ กันนะครับ
สายปาร์ตี้ห้ามพลาดนะคะ มีด้านบนอีกชั้นหนึ่งนะ สูงมาก โอ้ ข้างบนคือบรรยากาศดีมาก
ด้านบนก็จะมีลานให้เราสามารถนั่งชมวิวในยามเช้าได้ด้วยนะครับหลังจากนั้นนะครับเช้าวันใหม่นะครับทางรีสอร์ทก็จะมีเช้าให้เราหนึ่งมื้อก็คือจะเป็นผัดกะหล่ำปลีที่เรียกได้ว่าเป็นของขึ้นชื่อของภูทับเบิกเลยนะครับเรียกได้ว่ารสชาติเนี่ยดีมากนะครับกะหล่ำหวานมากใครที่ยังไม่เคยทานแนะนำให้ลองมาทานกะหล่ำที่ภูทับเบิกนะบอกเลยว่ามันอร่อยจริงๆนะครับ
มื้อ นะครับ
ใครที่อยากมาพักผ่อนชิลๆสบายๆนะครับก็มาเที่ยวกันได้ที่ภูทับเบิกในฤดูร้อนนี้นะครับอาจจะไม่ค่อยเห็นคนเที่ยวเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นช่วง low season นะครับนักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยมีนะครับทำให้ใครที่อยากได้แบบบรรยากาศแบบส่วนตัวเนาะแล้วก็ไม่อยากจะเจอผู้คนพลุกพล่านในแบบในหน้าหนาวอ่ะเราก็สามารถมาพักชิลๆแบบอยากมาแบบชิลๆก็ลองมาเที่ยวกันได้นะครับสำหรับภูทับเบิกในฤดูร้อนนี้นะครับวันนี้เที่ยวไปกินไปก็ขออนุญาตลาทุกๆท่านกันไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ
ขอบ